สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับทุกท่านนะครับที่เข้ามาดู Facebook Live นะครับของทางบริษัท Sustainable ของเรานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับกิติไม่ได้มาเป็นผู้ผู้สอนนะนะครับ วันนี้ก็คือกิติมาเป็นพิธีกรนะครับ ก็สำหรับในวันนี้นะครับจะมีในส่วนของหัวข้อนะครับที่เกี่ยวกับโปรแกรม Unity นะครับที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้มาทดลองใช้งานกันนะครับ รวมไปถึงการ ติดตั้งโปรแกรมนะครับสำหรับในหัวข้อวันนี้เลยนะครับ ก็คือตั้งแต่เริ่มต้นรวมไปถึงการใช้ tool ต่างๆนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันมีหลาย อี พี มากๆนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ขาดไม่ได้ก็คือ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของ Sustainable ของเราด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ขาดไม่ได้เลยสำหรับพิเศษสำหรับวันนี้นะครับ เราจะมีทีมงานนะครับ น้องทีมเดฟนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า โห เอาไงดีอ่ะเดี๋ยวเปิดตัวน้องเจดก่อนแล้วกันนะครับ ไอ้ที่โอ้โหเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับ มานี่เร็วนะครับ <laughs> ดูตัวดูตัว สูงมากนะครับ โอ้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทุกท่านก็จะอยู่กับน้องเจดนะครับ จะเป็นผู้แนะนำนะครับ ในส่วนของการใช้งานตัวโปรแกรม Unity นะครับ เดี๋ยวขอส่งมอบให้กับน้องเจดเลยแล้วกันนะครับ
ครับ โอเคครับ ขอบคุณครับพี่ติ ก็สวัสดีครับผมอ่าผมเจษฎาพรหมื่นผ่องนะครับ ก็ตอนนี้รับหน้าที่เป็นตัวฝั่งของ Software Developer นะครับ ก็อ่าวันนี้ครับก็จะมาทำการสอนเกี่ยวกับอ่า การใช้งาน Unity ครับ ซึ่งอ่าเราอะครับได้ทำการแบ่งเป็นอ่าซีรีส์ทั้งหมดประมาณ แปดถึงสิบ ตอนครับผมก็อย่าลืมติดตามกันนะครับผม ซึ่งอ่าทางวันนี้ครับเราก็อ่า จะมานำเสนอตัว Unity ครับ ก็ ฝั่งตัวในส่วนของ อี พี แรกครับก็จะเป็นการเกี่ยวกับการลงโปรแกรม Unity แล้วก็ tool ต่างๆที่เกี่ยวข้องครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่ม ทำการสอนต่อไปเลยนะครับ โอเค ครับก็ Unity อี พี ที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการลงโปรแกรม Unity และ Tool ที่เกี่ยวข้องครับ ทุกคนอาจจะยังสงสัยกันอยู่ว่าตัว Unity นั้นคืออะไรนะครับ แล้วก็เอาไปใช้กับตัว Microsoft HoloLens ได้ยังไงครับในระหว่างนี้ครับถ้ามีใครมีคำถามอะไรครับก็สามารถพิมพ์มาไว้ได้เลยนะครับ ถ้ามีคำถามก็เดี๋ยวจะ อาจจะตอบคร่าวๆให้ครับผม หรือว่าถ้าผมตอบยังตอบไม่ได้ครับ เดี๋ยวก็จะมี อี พี ต่อไปมาเรื่อยๆเป็นซีรีส์ครับ ก็อาจจะเป็นการตอบใน อี พี ถัดๆไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มทำการอธิบายต่อไปนี้เลยนะครับ ครับ ก็อ่ะขั้นแรกนะครับอ่ะทุกคนอาจจะ ที่เข้ามาครับ อาจจะมีคนรู้จักตัวอ่า HoloLens อยู่แล้ว หรือว่าอาจจะยังมีคนที่ยังไม่รู้จักตัวของ อุปกรณ์ตัว HoloLens เนี่ยครับ ซึ่ง HoloLens คืออะไรครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ตัว HoloLens นะครับเป็นแว่นที่ใช้สำหรับแสดงผล Mixed Reality ครับ โดย โดยตัวแว่น HoloLens นะครับใช้เทคโนโลยี Mixed Reality ในการแสดงผลภาพโฮโลแกรมครับผม ซึ่งจะสามารถแสดงผลเป็นภาพเป็นเสียง แล้วก็ สามารถแสดงตัวโมเดลสามมิติขึ้นมาได้ครับ ซึ่งทางฝั่งของผู้ใช้งานครับ เมื่อเราได้ทำการสวมใส่แว่นตัว HoloLens เนี่ยครับ เราก็จะสามารถแบบว่าลองเล่นลองหยิบลองจับตัววัตถุ หรือว่าภาพโฮโลแกรมที่แสดงผลขึ้นมาบน HoloLens ได้ครับ อ่าซึ่ง ในตัวแว่น HoloLens เนี่ยครับเราก็ได้มีการนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆครับผม โดยหลักๆแล้วครับตัวแว่น HoloLens เนี่ยเอาไปใช้ร่วมกับอุตสาหกรรมการผลิตการ training ต่างๆอย่างในคลิปอะครับก็จะเป็นสอนเกี่ยวกับการ training ในการอย่างเช่นประกอบ มอเตอร์ไซค์หรือว่าการซ่อมต่างๆ หรือจะเป็นการนำไปประยุกต์ใช้ร่วมกับทั้งฝั่งของการแพทย์ หรือจะเป็นการศึกษาครับ ถ้าอย่างในคลิปอะครับอาจจะเป็นการแสดงผลตัว section ตัว anatomy เพื่อใช้สำหรับการแพทย์ในการสอนหรือว่าการใช้งานต่างๆได้ครับโอเค เดี๋ยวจะไปส่วนถัดไปนะครับ ซึ่ง ทุกคนนะครับอาจจะเคยได้ยินตัวเทคโนโลยี เอ อาร์ หรือว่า วี อาร์ กันมาก่อนแล้วครับตัว เอ อาร์ ก็คือ Augmented Reality ส่วน วี อาร์ ก็คือ Virtual Reality ครับ ทุกคนอาจจะเคยได้ยินกันมาก่อนแล้ว เพราะว่าค่อนข้างเป็นคำที่ เป็นเทคโนโลยีที่กำลังมาในช่วงนี้ครับ แล้วก็ค่อนข้าง popular มากๆแต่ว่าอาจจะยังมีคนสงสัยกันว่าตัว เอ อาร์ วี อาร์ กับไอตัวเทคโนโลยี เอ็ม อาร์ ที่อยู่บน HoloLens เนี่ยครับมันต่างกันยังไงเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ ส่วนไอตัวของ เอ อาร์ ครับหรือว่า Augmented Reality ก็จะเป็นการแสดงผลภาพหรือว่าตัวเสียงผ่านตัว device อ่า device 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 ที่สามารถแสดงผลตัว เอ อาร์ ได้ครับอ่าซึ่งจะแสดงผลขึ้นมาในอ่าสภาวะสภาพแวดล้อมจริงครับผมแล้วก็อ่า ทางเราครับก็สามารถใช้งานแล้วก็สามารถไปอ่า ตอบสนองกับตัววัตถุได้ครับอ่าอยากให้ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับก็คือจะเป็นการใช้งาน เอ อาร์ บนโทรศัพท์อะไรเงี้ยครับเพื่อสามารถ แสดงผลตัว Augmented Reality ขึ้นมาได้ ครับส่วนถัดไปครับก็คือเป็นตัว วี อาร์ หรือว่าตัว Virtual Reality ครับตัว Virtual Reality คือการสร้างสภาพแวดล้อมจำลองเพื่อให้ผู้ใช้งานครับเสมือนเข้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรากำหนดขึ้นมาได้ อย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆครับก็จะเป็นการใช้ตัวแว่น แต่จะเป็นแว่น วี อาร์ เป็นตัว Oculus อะไรประมาณนี้ครับซึ่งเราก็จะสามารถแบบว่า ไป เราเปรียบเสมือนได้เข้าไปอยู่ในโลกนั้นจริงๆอ่ะแต่ว่า ในตัวแว่น วี อาร์ ครับก็จะมีการนำไปใช้ต่างๆอาจจะเป็นพวกการ training หรือว่าจะเป็นการนำไปใช้ร่วมกับการเล่นเกมอ่ะเราก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพในเพิ่มประสิทธิภาพเพิ่มประสบการณ์ในการใช้งานมากขึ้นได้ครับผม อืมส่วนอ่ะ ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่าอ่ะแล้ว เอ็ม อาร์ ล่ะคืออะไรอ่ะเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟังก็คือ เอ็ม อาร์ ครับจะเป็นการรวมเทคโนโลยี เอ อาร์ กับ วี อาร์ เข้าด้วยกันครับโดย ตัวแว่น HoloLens นะครับก็จะแสดงผลภาพ สภาพแวดล้อมจริงร่วมกับสภาพแวดล้อมเสมือนครับทำให้เราครับสามารถ เห็นได้ทั้งตัว ตัวโมเดลที่แสดงผลในในตัวสภาพแวดล้อมจริงแล้วผู้ใช้งานครับก็สามารถมี interact ร่วมกันได้ครับผม อ่า จากในคอร์สนี้ครับที่ผมจะมาทำการไลฟ์ทุกวันพฤหัสครับซึ่งมีประมาณ แปดถึงสิบ ตอนอ่ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ่ะแล้วถ้าผมมาเรียนล่ะผมจะได้อะไรกลับไปบ้างอ่านี่เป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าอ่ะ เมื่อเราได้ทำการเรียนตาม Facebook Live อะครับเราก็จะสามารถ ใช้งานอ่าสามารถสร้างตัว Rover มาขึ้นมาได้โดยเราอะครับก็จะสามารถอ่าสร้างแอปพลิเคชันที่สามารถสอนประกอบการ สอนในการประกอบอุปกรณ์ต่างๆหรืออาจจะเป็น รถตัว Rover มาเนี่ยครับแล้วก็จะมีการใช้งานปุ่มต่างๆเช่น reset หรือว่าจะเป็นการปุ่มสำหรับกดเพื่อใบ้คำแล้วก็จะเป็นการกดเพื่อ export export ตัวโมเดลขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถเห็น โมเดลได้ง่ายขึ้นครับซึ่งในส่วนนี้เราก็สามารถนำไปต่อยอดต่างๆได้เช่นอาจจะเป็นการ training assembly ต่างๆครับแล้วก็ ทุกท่านที่ได้มาทำการเรียนเนี่ยเราก็จะสามารถ เราก็จะมีความรู้พื้นฐานในการนำไปพัฒนาแอปพลิเคชันต่อได้ บนตัวแว่น HoloLens ครับผม อ่า ส่วนแล้วซอฟต์แวร์ที่จะใช้ในการพัฒนาแอปพลิเคชันบน HoloLens ล่ะคืออะไร อ่ะก็ขึ้นก็ตามที่เห็นบนหน้าจอครับก็จะเป็นตัว Unity ซึ่งตัว Unity ครับอ่าเป็นซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับพัฒนาตัว อ่าแอปพลิเคชันอาจจะเป็นตัวเกม Engine ที่อ่า อ่าแล้วก็หรือหรือจะใช้ในการพัฒนาตัว Simulation นะครับในรูปแบบของ ทู ดี แล้วก็ ทรี ดี ได้ อ่าซึ่งไอตัว Unity เนี้ยครับก็มีความนิยมในการเอาไปใช้พัฒนาแอปพลิเคชันเกี่ยวกับพวก เอ อาร์ วี อาร์ หรือว่าพวก เอ็ม อาร์ ครับผม โดย ฝั่งของแพลตฟอร์มครับที่รองรับก็จะเป็นพวกอ่าอย่างเช่น พี ซี เป็น Android เป็น iOS หรือว่าจะเป็นตัว HoloLens ครับผม โดยใน Facebook Live อันนี้ครับเราก็จะมุ่งเน้นไปที่การสอนเพื่อพัฒนาตัวแอปพลิเคชันบน HoloLens ครับผม โดยเราจะใช้ตัว Unity โอเคครับ ก็ ส่วนถัดไปอะครับก็ ทุกคนก็อาจจะยังอาจจะยังไม่เห็นภาพมากว่า Unity อ่ะมันเอาไปแล้วมันเอาไปทำอะไรเกี่ยวกับตัว HoloLens ได้ล่ะอ่ามันก็เอาไปใช้พวกแบบว่าใช้ทำ real time real time collaboration หรือว่าจะไปทำพวก real time digital twin หรือว่าจะไปทำแบบอ่า runtime storytelling อะไรประมาณนี้ครับซึ่งอ่าก็จะใช้ร่วมกับพวกเทคโนโลยี เอ อาร์ วี อาร์ แล้วก็ เอ็ม อาร์ ได้ครับ อ่าเดี๋ยว ถ้ามีใครสงสัยอะไรอะครับก็สามารถพิมพ์มาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะทำการอ่าอ่านแล้วก็อาจจะนำคำถามที่ได้ครับมาตอบใน session หน้าๆต่อไปได้ครับก็สามารถพิมพ์กันมาได้เลยนะครับหรือว่ามีใครติดหรือมีใครสงสัยหรืออยากแชร์ความรู้อะไรอ่าเกี่ยวกับไลฟ์เนี้ยครับสามารถมาแชร์กันได้เลยเกี่ยวกับอ่าการสอนหรืออยากให้เพิ่มอะไรต่างๆเนี้ยครับสามารถเพิ่มสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมนะครับจะเริ่มทำการสอนในการติดตั้งตัว Unity ถัดไปเลยนะครับ โอเคเดี๋ยว ขั้นแรกครับก็ให้ทุกคนเข้าไปที่อาจจะเป็น Google Chrome หรือว่าเป็น Microsoft Edge ต่างๆครับ ก็ให้เราพิมพ์ให้เราเข้าไปที่ Google ครับแล้วก็เสิร์ชคำว่า Unity ครับก็อย่างที่ทุกคนอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับก็จะเป็นตัว เว็บ Unity ขึ้นมาครับเราก็คลิกเข้าไปที่ดาวน์โหลด Unity ได้เลย ครับ อ่าก็อย่าลืม sign in อะไรให้เรียบร้อยนะครับก็เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปใช้ต่อในการเปิดแอปตัว Unity ครับผม โอเคซึ่งอ่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าตัว Unity อะครับสามารถใช้แบบ Personal ก็คือใช้ฟรีได้เลยอ่ะเราสามารถไปโหลดสามารถสมัครแล้วก็ไปลองใช้ตัว Unity ได้เลยครับ โอเค เดี๋ยวก็ขั้นต่อไปครับ ก็จากที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะมีตัวดาวน์โหลด Unity Hub อ่าเราก็สามารถเลือกตามแพลตฟอร์มที่เรากำหนดได้เลยนะครับ ก็เผื่อใครใช้ Mac หรือใช้ Windows หรือใช้ Linux อะครับ ก็สามารถกดโหลดได้เลย โอเค เดี๋ยวของผมใช้เป็นตัว Windows นะครับ อ่าเมื่อทุกคนดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับอ่าต้องบอกก่อนว่าตัวที่ดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นตัวฝั่งของ Unity Hub โดย Unity Hub อะครับ ก็จะใช้ในการดาวน์โหลดพวกโมดูลต่างๆ หรือพวกเวอร์ชันของ Unity ต่างๆครับอ่าเมื่อเราทำการ install ตามขั้นตอนที่เขากำหนดมาให้แล้วครับ เราก็จะ ได้ตัว Unity Hub มา ก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัว Unity Hub เลยนะครับ อืม โอเค ครับผมก็ เมื่อเราเข้าตัวแอป Unity Hub มาครับ ก็อ่ะ เราก็จะเห็นหน้าหน้าต่างคร่าวๆของตัว Unity Hub ครับ ก็จะมีตัวโปรเจกต์มี Install มี Learn แล้วก็มี Community อ่ะทุกคนทุกท่านก็สามารถเข้าไป ดูลองไปส่องดูได้นะครับอืม อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนิดหน่อย ก็ตัวโปรเจกต์อะครับ ก็คือเป็นหน้าต่างแสดงโปรเจกต์ของเรา เราก็สามารถ new project แล้วก็สร้างตัวโปรเจกต์ขึ้นมาได้ ซึ่งมันก็จะแสดงผลหน้าต่างนี้ครับ อืม แต่ว่าอ่ะเดี๋ยว session นี้ครับ เราก็จะมาทำการสอนในการ install ตัว Unity ครับผม โอเค อ่ะขั้นแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่ตัว install ครับ ส่วนถัดไปนะครับ ให้เรากดไปที่ install editor ครับผม โอเค ผมลืมบอกไปนิดนึง ตรงฝั่งของตัว install ครับ เราจะเห็นตัว Unity ขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่เราได้ทำการ install ลงมาครับอ่ามันจะแสดงผลขึ้นมาในตรงนี้ แล้วก็จะมีโมดูลต่างๆนะครับ ที่เราได้ install ไว้ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะลอง install ให้ดูนะครับ โอเค เรากดไปที่ install editor นะครับ ครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะมีตัวอ่า Unity สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ครับ เราสามารถเลือกอ่า Unity ที่เรา ต้องการได้เลยของแต่ละเวอร์ชันแต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะครับ ก็ให้แนะนำว่าให้เลือกเป็น Unity ที่มี แอล ที เอส นะครับ หรือว่าเป็น Long Term Support ก็ทางฝั่งของ Unity ครับก็เขาก็จะมีอัปเดตเรื่อยๆ เกี่ยวกับอ่า อ่าเวอร์ชันที่เราได้เลือกมาครับของ แอล ที เอส อ่าเดี๋ยวผมจะลองกดไปที่ตัว สองพันยี่สิบสอง ครับ อ่าให้เรากด install ได้เลย อ่าถ้าใครยังไม่มีตัว Microsoft Visual Studio ครับ ก็ให้ทำการคลิกตัว Microsoft Microsoft Visual Studio ไปนะครับอ่า แล้วก็ส่วนถัดไปที่เราต้อง install เกี่ยวกับการพัฒนาแอปบนตัว HoloLens นะครับ ก็ให้ install ตัว อ่าตัว Universal Universal Windows Platform Build Support ครับ หรือว่าตัว ยู ดับเบิลยู พี อ่าตัวนี้แล้วก็ตัว Windows Build Support ครับ ไอตัวนี้ครับก็จะช่วยในการให้เราสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันบนตัว HoloLens ได้ครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการกด install ได้เลยครับอาจจะว่าส่วนนี้ผมอาจจะไม่ได้ install ให้ดูแล้วนะครับ ก็จะเดี๋ยวจะข้ามไปส่วนถัดไปเลยครับผม โอเค เมื่อทุกท่านทำการ install แล้วครับ ก็ตัว Unity ที่กำหนดถ้าเป็นถ้าทุกท่านโหลดตามที่ผมได้สอนเมื่อกี้นี้ก็จะเป็นตัว Unity สองพันยี่สิบสอง ครับ ก็จะขึ้นมาตรงนี้ส่วนถัดไปนะครับที่เราต้อง install เพิ่มนะครับ ก็จะเป็นให้เราพิมพ์ไปนะในช่อง search นะครับ เมื่อเราทำการลงตัว Unity กับตัว Visual Studio แล้วครับ ให้เรา search หา Visual Studio Installer ครับผมและให้ทำเปิดให้ทำการเปิดมาเลยครับ โอเค ก็ใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการกด modify modify ครับผม โอเค เมื่อเราทำการเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เราเลือกทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็จะเป็นตัวตัว Game Development with Unity แล้วก็เป็น Game Develop Game Development with C plus plus ครับ ของทางฝั่ง Unity แล้วก็ install ตัว Universal Platform Development นะครับ โดยเมื่อเรากดตรงนี้ครับ ให้เราเลือกเป็น วี หนึ่งสี่สอง ของ C plus plus ด้วยครับ แล้วก็ install ตัว Desktop Development with C plus plus เมื่อทุกท่านได้เลือกอตรงตามที่ผมบอกครับ ก็ให้ทำการกด modify ได้เลยครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ตัว Visual Studio Installer ครับ ก็จะทำการ install ให้ ก็อาจจะใช้ช่วงในจุดนี้ครับ ก็อาจจะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับผม โอเค หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราทำการ install ทั้งหมดตามที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เราก็ทำการสร้างโปรเจกต์นะครับ โดยวิธีการสร้างโปรเจกต์คร่าวๆนะครับ ก็จะเป็นการให้เรากดไปที่ New Project ครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเกี่ยวกับเทมเพลตต่างๆ ที่เขากำหนดให้ ซึ่งก็จะมีตัว ทู ดี ทรี ดี ตัว วี อาร์ เอ อาร์ First Person Third Person อะไรประมาณนี้ครับ แต่ว่าที่เราสนใจครับ ก็จะเป็นตัว ทรี ดี Core โอเค หลังจากนั้นนะครับให้มาดูทางฝั่งด้านขวาครับ ก็จะมีตัว Project Name ตัว Location ครับ ตัว Location นะครับ เราก็สามารถเลือกพื้นเลือกพื้นที่ในการจัดเก็บไฟล์โปรเจกต์ของเราได้ครับผม ส่วน Project Name ก็จะเป็นการตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อว่า New Project ครับ แล้วก็ทำการ create project ได้เลยครับผม โอเค อ่าเดี๋ยวผมจะข้ามจุดนี้ไปก่อนนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ผมได้สร้างมาก่อนแล้วอ่า new project นะครับอ่าเดี๋ยวส่วนนี้ครับก็จะทำการอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชันอ่าตัว Unity ครับผม ก็จะมีฟังก์ชันคร่าวๆ อ่าตามนี้ครับ แล้วก็จะมี tool ต่างๆสำหรับการใช้เพื่อควบคุม มีหน้าต่าง Hierarchy แล้วก็มีตัวหน้าต่าง Scene เกม Inspector Project แล้วก็ Console ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละส่วนสามารถทำอะไรได้ครับผม ตัวฝั่งของ Hierarchy อะครับก็จะเป็นตัว Game Object ซึ่งเราสามารถสร้าง Game Object มาเก็บใน โปรเจกต์ของเราได้ ซึ่งไอ้ส่วนนี้ครับมันจะถูกแสดงผลออกมาในออกมาในหน้าต่างของ scene ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองสร้างตัว Object ง่ายๆ เช่น Cube ครับ อ่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับหน้าเมื่อเราสร้างตัว cube ขึ้นมาตัว cube อะครับก็จะถูกแสดงผลบน scene ด้วยอ่ะเราก็สามารถควบคุมได้ผ่านการคลิกขวาเพื่อทำการหมุนตัวโมหมุนตัว scene นะครับให้เราสามารถเห็นตัวโมเดลที่เรากำหนดได้ครับ หรือเราจะสามารถควบคุมตำแหน่งต่างๆได้ครับผม โอเค ส่วนถัดไปครับก็จะเป็นตัว Inspector ครับ Inspector ครับเราก็สามารถไปกำหนด configuration ต่างๆของอ่าไอตัว object game object ที่เรากำหนดได้ อย่างเช่นผมสามารถเปลี่ยนชื่อ cube เนี้ยเป็นแบบอ่า เปลี่ยนเป็นสมมุติว่าเป็น อ่าศูนย์อย่างเงี้ยก็เปลี่ยนเป็นชื่อศูนย์ได้อ่า และทีนี้ก็เราก็สามารถกำหนดตำแหน่งการหมุนสเกลต่างๆ แล้วเราก็สามารถ add ตัว อ่า component หรือว่าจะเป็นตัว scene ต่างๆ ให้กับตัวตัว Game Object ของเรา เพื่อให้สามารถใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ที่เราต้องการได้ครับผม อ่าส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวโปรเจกต์ ตัวโปรเจกต์อะครับก็จะใช้เก็บพวกไฟล์ต่างๆของ scene เราครับอ่าของของโปรเจกต์เรา อย่างเช่นเราต้องอ่าเรา import โมเดลเข้ามาอย่างเงี้ยครับเราก็สามารถมาเก็บในตัว asset ได้ หรือว่าเราจะ import package ต่างๆนะครับ มันก็ถูกเก็บใน ไฟล์ package ครับผม อ่าส่วนสุดท้ายครับก็จะเป็นส่วนของ console อ่าเมื่อเราทำการ รันตัวแอปพลิเคชันนะครับ ตัวคอนโซลนะครับก็จะแสดงผลลัพธ์ต่างๆ ที่ถูกรัน บน scene นะครับขึ้นมาผ่านคอนโซล ซึ่งในส่วนนี้ครับก็จะใช้ในการ debug พวกโค้ดต่างๆ ได้เหมือนกันครับผม โอเค ก็ การ install ตัว Unity แล้วก็ Visual Studio ครับ แล้วก็ tool ต่างๆ ก็มีประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวส่วนถัดไปครับ ผมก็จะ แสดงตัว ตัววิดีโอให้ทุกท่านได้เห็นนะครับ ก็ไอ้ส่วนนี้ครับก็จะเป็นตัว Rover มาแบบ Multiplayer นะครับ โดยส่วนนี้ครับก็จะไม่ได้ถูกรวมอยู่ในซีรีส์นี้นะครับ แต่ว่าไอ้ส่วนนี้จะอาจจะมีการนำมาสอนในอนาคต ก็อยากให้ทุกท่านลองติดตามไปเรื่อยๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางฝั่งของ Developer ที่มาสอนตัว Rover มาด้วยนะครับ ก็ ขอ จบการสอนในการ install ตัว Unity เพียงเท่านี้ครับ
เดี๋ยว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 ก่อนอย่าเพิ่งไปนะครับ <laughs> ก็โอเคนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูไลฟ์สดอยู่เนาะก็ สำหรับในวันนี้นะครับหวังว่าจะได้ข้อมูลนะครับ ในการใช้งาน Unity ไปเบื้องต้นแล้วเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณน้องเจตนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอโปรโมทงานนิดหนึ่งนะครับก็ในส่วนของวันที่สิบห้าสิงหาคมนี้นะครับเราทาง
ครับผม ขอบคุณครับ
Sustainable เองเนี่ยนะครับเรามี Hand on ตัวโปรแกรม Autodesk Fusion สามหกศูนย์นะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนที่มาสอนนะครับก็คือกิติเองนะครับก็สำหรับในงานนี้นะครับเริ่มสามารถลงทะเบียนได้นะครับก็เข้าไปทางเว็บไซต์ Sustainable หรือว่าติดต่อเข้ามาถามได้นะครับก็เป็นการ Hand on หนึ่งวันเต็มๆเลยนะครับก็เพื่อนๆที่มา Hand on เนี่ยนะครับรบกวนเตรียมโน้ตบุ๊กมาเองเนาะนะครับแล้วก็ เวลาที่มาเขียนชิ้นงานด้วย Autodesk Fusion นะครับมันสามารถเอาโมเดลเหล่านี้ครับที่เป็นสามมิติเนาะเอามาใช้กับโปรแกรม Unity ได้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะมาลงทะเบียนกันนะครับแล้วก็ไว้มาเจอกันนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามพวกเรานะครับทางช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Sustainable Solution นะครับหรือทางเว็บไซต์แล้วก็ ไลน์ แอดนะครับ เอส ไอ HoloLens ไทยนะครับรวมถึง YouTube เนาะนะครับก็สำหรับวันนี้ติกับเจดต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ ฝาก Facebook Live ของเราด้วยครับ